ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือที่เรียกกันว่า RCEP ซึ่งเมื่อมีผลบังคับใช้จะเป็น FTA ฉบับล่าสุดของไทย โดยจะเป็น FTA ฉบับที่ 14 หลังจากก่อนหน้านี้ไทยมี FTA มาแล้วรวมทั้งสิ้น 13 ฉบับกับ 18 ประเทศ ซึ่งความตกลง RCEP มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออาเซียนและประเทศไทยของเรา เนื่องจากครอบคลุมตลาดขนาดใหญ่ ของสมาชิกถึง 15 ประเทศ ได้แก่สมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ รวมทั้งจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ซึ่งสมาชิกทั้งหมดล้วนแต่เป็นคู่ค้าสำคัญของไทย มีประชากรรวมกันเกือบ 1 ใน 3 ของประชากรทั้งโลก นั่นคือประมาณ 2,200 ล้านคน มีมูลค่า GDP กว่า 817 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น 1 ใน 3 ของ GDP โลก ซึ่งนับเป็นตลาดการค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ปัจจุบันการค้าของไทยกับสมาชิก RCEP คิดเป็นเกือบ 2 ใน 3 ของการค้าทั้งหมดของไทย หรือประมาณ 8.5 ล้านล้านบาท โดยความตกลง RCEP จะช่วยให้สินค้าของไทยมีโอกาสเข้าสู่ตลาดและสามารถแข่งขันในตลาด 15 ประเทศได้มากขึ้น ซึ่งรวมทั้งประเทศไทยด้วย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประมง แป้งมันสำปะหลัง สับปะรด น้ำมะพร้าว ส่วนประกอบอุปกรณ์ไฟฟ้า พลาสติก อาหารสำเร็จรูป ชิ้นส่วนยานยนต์ เส้นใย เครื่องแต่งกาย และรถจักรยานยนต์ ในด้านบริการและการลงทุน ความตกลง RCEP ก็ยังจะช่วยสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทย ให้สามารถเข้าไปลงทุนในประเทศภาคี RCEP ในสาขาที่ประเทศไทยของเรามีศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นสาขาการก่อสร้าง ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องทางด้านสุขภาพ ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์และบันเทิง ประเภท เทคนิคตัดต่อภาพและเสียง การผลิตแอนิเมชันและการค้าปลีก ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไทยได้พยายามผลักดันให้การเจรจาสามารถสรุปผลได้โดยเร็ว โดยเฉพาะเมื่อปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้แสดงบทบาทนำในฐานะประเทศเจ้าภาพอาเซียน โดยผมได้ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมรัฐมนตรี RCEP และสามารถหาข้อตกลงร่างความตกลง RCEP โดยได้ข้อสรุปครบทั้ง 20 ข้อบท หลังจากสมาชิกพยายามหาข้อสรุปมานานกว่า 8 ปี โดยล่าสุดผมในฐานะรัฐมนตรีเศรษฐกิจของไทย พร้อมกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจของสมาชิก RCEP ก็ได้ร่วมลงนามความตกลงในการประชุมสุดยอด RCEP ครั้งที่ 4 ในช่วงการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 37 เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา โดยคาดว่าผู้ประกอบการจะสามารถใช้ประโยชน์จากความตกลงได้ในเวลาอีกไม่นานนี้ ข้อแนะนำก็คือระหว่างนี้ผู้ประกอบการเกษตรกรและผู้สนใจในการทำการค้าในตลาด RCEP ควรจะได้เร่งเตรียมความพร้อมและเร่งปรับตัวรองรับการแข่งขันที่อาจจะเพิ่มขึ้น ตลอดจนศึกษากฎระเบียบที่เกี่ยวข้องของแต่ละประเทศ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างแต้มต่อในการทำการค้าอย่างมีประสิทธิภาพ ผมมั่นใจว่าท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ความตกลง RCEP ซึ่งเป็นเมกะ FTA ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกฉบับนี้ จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงส่งเสริมระบบการค้าแบบพหุภาคี อันจะช่วยให้เศรษฐกิจของภูมิภาค ซึ่งรวมถึงประเทศไทยของเราด้วย สามารถฟื้นตัวและเติบโตได้อย่างมีเสถียรภาพต่อไป